มาหันความรักของแม่อุ้ยลอย ก็มานึกถึงบทประพันธ์ ที่บัณฑิตเพิ่นได้แต่งไว้ เพิ่นบอกว่าแม่แม่แม่คำนี้มีความหมาย มีพระคุณมากมายหลายสถาน แม่เป็นได้หลายสิ่งหลายประการ เป็นธนาคารเป็นพระพรหมเป็นร่มไทร เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดลูกรัก เป็นผู้ให้ที่พักพิงอาศัย เป็นผู้ให้ความการุณอุ่นกายใจ เป็นผู้ให้อะไรอะไรมิรามือ ยามลูกป่วยแม่ให้การรักษา ลูกโตมาแม่ส่งเรียนหนังสือ ลูกต้องการตำราแม่หาซื้อ ลูกปรึกษาหารือแม่ยินดี ในยามกินแม่ให้กินเลือดในอก ในยามนอนแม่ก็กกไม่ไปไหน ในยามถ่ายแม่ไม่หนีไปห่างไกล แม่ทนได้ทุกอย่างไม่หมางเมิน พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่าหมาย จงใช้วิชาที่เรียนมาเลี้ยงตนไปจนตาย เมื่อพ่อแม่ท่านตายจะได้นอนหลับตา บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน อันความตายชายนารีนี้ หนีบ่พ้น ทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลาง และจะต้องดับสิ้นสลายไปในที่สุด มีเกิดก็มีแก่ มีเจ็บก็มีตาย มีพบก็มีพราก แต่วันนี้หลายคนก็ยังประมาท คิดว่าวันนั้นยังบ่มาถึง คิดว่าแหมเมินอยู่ คิดว่าวันนี้ยังสุขภาพดีอยู่ คิดว่าวันนี้ยังแข็งแรงอยู่ คิดว่าวันนี้ยังบ่มีงานทำเตื้อ คิดว่าวันนี้ยังบ่มีครอบครัวเตื้อ คิดว่าตอนนี้กำลังละอ่อนอยู่ คิดว่าตอนนี้ยังบ่มีเงินเตื้อ จึงยังบ่ดูแลพ่อกับแม่เตื้อ ใครได้คิดแบบนี้แล้วยังบ่รีบลงมือทำความภูมิใจให้กับพ่อกับแม่ ระวังจะสายไปเน้อ อาตมาภาพ ในชีวิตนี้ เห็นทีว่า จะสายไปเสียแล้ว ที่จริงอายุก็ไม่ใช่มากมาย แต่ก็ด้วยบุญนำพากรรมมาตกมาแต่ง ว่าจากนี้ถึงจากเกิดมาแล้ว แม้น หน้าของพ่อของแม่เองก็บ่มักคุ้น เสียงอันจะเคยได้ยินเหมือนลูกคนอื่นเปิ้น ก็บ่มีโอกาส แม้นจะดูจะแล จะบอกฮัก หรือจะแสดงหน้าที่ของความเป็นลูกในชาตินี้ มันก็สายไปเสียแล้ว ด้วยเหตุว่ากำเนิดเกิดมา กรรมมาตกมาแต่งให้เป็นไป พ่อแม่มีอันเป็นไปแต่น้อย จึงเป็นกำพร้ามาจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นความตายเป็นความจริง ที่เราตั้งตั้งหลายคิดว่า บ่ตายอันนั้นน่ะ ของปลอม ซึ่งทุกวันนี้หลายคนก็ยังจุหลอกตัวเก่า ว่ายังบ่แก่เตื้อ บ่เจ็บ บ่ตาย วันนี้จึงประมาทขาดสติ อยากทำอย่างก็ทำ บ่สร้าง บ่เนี้ยเวียก บ่เนี้ยการ บ่เนี้ยอย่างสักอย่าง อยู่ไปทำไปกินไป แม่ให้พ่อเลี้ยง บ่คิดว่าบ่หากิน ท่านทั้งหลายถ้าทำตนแบบนี้ แล้ววันหนึ่งวันที่พ่อแม่จะอยู่กับเราบ่ไหวแล้วเปิ้นจากไป เราจะกินแหนงนะญาติโยมทุกท่าน ชีวิตอาตมาภาพเอง เป็นบุญบ่ได้ ว่ามาห่มผ้าเหลือง ถ้าบ่ห่มผ้าเหลืองบ่ฮู้ พระธรรมคุณ คือคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าจะน้อยเนื้อต่ำใจตัวเก่ายังมาก ที่สุดแล้วก็คงจะเป็นคนเกเรบ่เอาไหน ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตตน ว่าจากนี้ถึงจากแม้จะหันหน้าพ่อหน้าแม่ก็บ่มีโอกาส แต่ก็ด้วยพระธรรมคุณปกป้องคุ้มครองหัวใจมาได้ จึงมีสติคิดได้ว่ามันคนละเรื่อง เรื่องกรรมก็เป็นส่วนของกรรม เรื่องความดีที่จะต้องทำอยู่ มันก็อยู่กับตัวเก่า แต่หลายๆคนมักจะเอาชีวิตตัวเก่าไปแขวน เป็นห้องข้ออ้าง แต่วันนี้ที่ทำตัวบดีเพราะพ่อแม่ละกัน ทำตัวบดีเพราะพ่อแม่ตายจาก ทำตัวบดีเพราะแม่ตาย ทำตัวบดีเพราะพ่อตาย ข้ออ้างทั้งนั้น มันไม่ใช่เกี่ยวข้องอย่างสักหน่อย มันคือความเห็นแก่ตัวของตัวเก่า และไปหลักเอาพ่อเอาแม่มายุ่งมาเกี่ยว เพราะฉะนั้นบรรดาญาติโยมท่านทั้งหลายอาตมาภาพจึงคิดว่า วันนี้วันที่พ่อแม่บ่มีก็จริงอยู่ แต่จะทำให้เพื่อนได้ภูมิใจ ก็จะอยู่ไหนบ่ว่าอยู่ฟ้าอยู่ฟ้าใด ด้วยยามวิถีอันใดก็คงจะทราบ ว่าลูกเปิ้นเป็นตู้เป็นพระแล้ว กินตานหยาดน้ำสวดมนต์เจริญกรรมฐานไปฮื้อก็จะเป็นบุญ ขอให้เปิ้นได้โมทนาอยู่บนฟ้าบนฟ้า สำคัญที่สุดวันนี้เปิ้นจะมีหรือบ่มี เฮาเองก็ต้องมีหน้าที่จะทำความดี ไม่ใช่เปิ้นบ่มีแล้วเอาเปิ้นมาอ้าง เพราะความบ่ดีของเฮานี่เกิดขึ้นเพราะเปิ้นที่จากไป ใครจะห้ามความตายได้ ใครที่บอกว่าความตายนั้นบ่มีจริงก็คือพ่อพ่อกับแม่อาตมาภาพเด้อ ก็ก็เพราะพ่อกับแม่ต้องมีอันเป็นไปจากตายละ จึงทำให้ชีวิตตนมาจนถึงทุกวันนี้ มันมีอย่างจีรังสักอย่างท่านทั้งหลาย และไม่ใช่เพียงแค่ชีวิตของพ่อแม่อาตมาภาพ ชีวิตของพ่อของแม่หมู่เฮาก็เหมือนกัน มันมีอะไรอย่างที่จะใหญ่เกินกรรม ทุกสรรพสิ่งเมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป ท่านทั้งหลายประมาท วันนี้บางคนยังเถียงพ่อเถียงแม่ด่าพ่อด่าแม่อยู่เลย ยังน้อยอกมองใจยืมเงินมาเฮ้ยยังขอโทษ ว่ายังได้บ่เตื้อ บางคนจมแม่จมพ่อตัวเก่า เจริญพรท่านทั้งหลาย อย่าไปทำอย่างนั้น ชีวิตคนเฮามันเนี่ยช่วงนี้หน้าร้อนช่วงนี้หน้าหนาวอากาศมันเปลี่ยน วันพรุ่งนี้เราจะได้หันกัน ยังหูบ่หูท่านทั้งหลาย วันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีจริงสำหรับเราหรือเปล่ายังบ่ฮู้เลย แล้ววันนี้เราไปสร้างความดีกันไว้ก่อนกะเราจะได้ไม่ต้องกินแหน่งในภายหลัง วันนี้ไผได้ทำดีกับพ่อกับแม่ถึงแม้วันพรุ่งนี้เปิ้นจะมาอยู่กับเรา เราก็คงจะภูมิใจอยู่พ้องก้า แต่ประเภทที่วันนี้ก็ยังบ่ทำดีเตื้อมาหูเนื้อหูคิงตัวเก่าเตื้อ แล้วถ้าวันพรุ่งเปิ้นบ่มีแล้วแข็งเกิกเด็กเออ ก็ได้อย่างสักอย่าง ได้อยู่กับข้างร่องอีแม่กี่ข้าว กินทอดนี่แม่ อืม ฉี่ก็จะลุกออกล่องมากินได้ อันนี้ญาติโยมท่านทั้งหลายเอาก็เข้าก็ป่ามันนี่เป็นปริศนาธรรมของคนโบราณว่าหันหรือยังเนี่ย ยามเป็นคนเพื่อให้กินอย่างเพื่อกินมันตายมาแล้วมันต้อง อะมะไว้ขนาด กินอย่างก็ไม่ได้สักอย่าง จะบกจะพร่องไปน้อยหนึ่งก็ต้องมามีมีก็แมงอะไรก็มากิน แต่ยามเมื่อเปิดเป็นคนนะโลกป้าแม่ไปแอวก็ไม่มีเวลานะ โลกแม่ให้กินกินละโอ้ตายแล้วแม่ จิ้นมันแปลงเอาพับไปก่อน อันนี้เปิดตายไปปะโทษ เอาอันนั้นมาฮือเอาอันนี้มาฮือ อืม แล้วก็ต้องว่าตายอ่ะ ยามเจ็บยามเป็นนี่ขอร้องเถอะ จะไปเอามา แลกตาซอย มันเป็นหีบที่ไหนตั้งใด มันมามีเอาอย่างมาฮือกันแล้วก็เอาแลกตาซอยมาเนี่ย อันนี้จำได้ตอนที่เฝ้าอุ้ยตกต่อ ตอนเป็นละอ่อนเนี่ยนะ อุ้ยเลี้ยง อุ้ยบ่สบายก็หันเปิ้นมาเยี่ยมไข้ แม่เป็นเจ้าอุ้ยก็เจ็บคอเจาะคอหันต่างหาก เอาก็หัน นะคนที่ดูแลนั่นน่ะอ่ะกินแหละอ่ะกินแหละ ก็เพื่อเจ็บคอกินไม่ได้ก็ยังจะเอาหลอดแลกกระซอยตั้งคอไว้แหโอ้ยอย่างใดก็เริ่มเหลือ เพราะฉะนั้นมันจะสายเกินไปญาติโยมท่านทั้งหลายจะดูจะแลกันนี่เอาตอนที่มันอู้ได้กินได้นี่ขอร้องเถอะ ยามเจ็บยามเป็นมาแล้วจะเอาไปเอวหั่นเอวนี่โอ้ มันไม่ใช่เรื่องเปิด ภัยบ่เป็นพยาธิภัยบ่ฮู้ท่านทั้งหลายเรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นนี้เราให้เข้าใจ เพื่อหันภาพ ว่าชีวิตคนเฮามีแต่เอียนเนอร์ ก็อย่างอุ้ยลอยดีแสนดีวันนี้ก็ต้องจากเนี่ยใดอ่ะ อันเนี้ยคืออวสานแล้ว อวสานแล้วญาติโยมท่านทั้งหลาย อวสานเสียแล้ว ดีแสนดีประเสริฐแสนประเสริฐ เหนือไปกว่าแม่อุ้ยลอยนี่บ่มี คอยฮักคอยห่วงเอาใจใส่ดูแล คอยไก่เกลี่ยดูแลลูกหลานทุกคน ยามมีสุขก็ร่วมสุข ยามมีทุกข์ก็ร่วมเสพช่วยกัน ปกป้องดูแลเอาใจใส่ ยามเมื่อลูกทุกอกทุกใจแม่นี่ละคอยเป็นหยังลูกเป็นหยังเป็นหยังจำได้กว่ากำนี้ แล้ววันนี้มันบ่มีละก็เป็นหยังเป็นหยังมันอู้ไปได้แล้ว คนที่จากเฮาไปสิ่งหนึ่งที่เพื่อจะละไว้ให้คนเฮาที่ยังมีชีวิตอยู่ สิ่งนั้นคืออย่างท่านทั้งหลายว่า สิ่งนั้นคือความทรงจำ แล้วเราจะเป็นความทรงจำอย่างใดให้กับคนที่อยู่ทางหลัง ก็ต้องอยู่ที่การประพฤติของเรา ถ้าเราทำความดีก็จะเป็นความทรงจำที่ดี แต่ถ้าเราทำบ่ดีก็จะเป็นความทรงจำที่บ่ดี เรื่องนี้แม่อุ้ยลอยสุดใจปุ๊บหูดีแก่ใจ มาถึงบ้านปลายชีวิตหรือทั้งชีวิตของแม่จึงทุ่มเททุกอย่างเพื่อลูกทุกคน ชี้ให้ลูกได้ทำนำให้ลูกได้คิดปฏิบัติให้ลูกได้หันเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูก มีวิถีในการจะเลี้ยงลูกเพื่อเจริญก้าวหน้าเติบใหญ่มาอย่างมีคุณภาพ ตื่นเช้าต้องปลุกมีทุกข์ต้องปลอบลูกทำชั่วปราบกิริยาหยาบต้องปรามไม่ทำความเลวทรามให้ลูกเห็น ไม่เล่าความลำเค็ญให้ลูกฟังเวลาให้สตังค์ต้องตั้งสติส่งเสริมความดำริของลูก นี่ใครเป็นแม่ใหม่ หัดเลี้ยงลูกจำไว้ ไม่ใช่กระโจงกระโทรศัพท์นะให้มันนะ กระเดียวก็ ใส่แว่นยามน้อยละ เรื่องนี้สำคัญมาก ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายผู้เป็นแม่ใหม่นะอู้ถึงแม่ใหม่กำลังมีลูกน้อยจำให้ดี การเลี้ยงลูกไม่ใช่ของง่ายจะบอกให้ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงบ่ได้ก็บ่ควรจะมีมัน แต่เมื่อเกิดกำเนิดมาแล้วก็จงเลี้ยงให้ดีที่สุด ฉะนั้นให้กำลังใจสำหรับ แม่ทุกๆคนที่กำลังเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกจะไปเลี้ยงให้เขาเก่งก่อน แต่จงเลี้ยงให้เขาดีก่อน แต่วันนี้เขาด้านทั้งหลายผิดท่าไปหน่อย เลี้ยงให้เก่งก่อนและดีลุน มันมีแต่มันมีน้อย คนที่เก่งก่อนแล้วดีลุนนี่ จะประสบความสำเร็จยาก เพราะถ้าเก่งแล้วมันมักอวดเก่ง อันนี้สอนอย่างมันไม่ได้ละ พ่อจบอย่างกัน ปสี่ลูก แล้วลูกรอ ปริญญาตรีเออจบนอกป้อนอก อู้ไปได้ละ อู้ไปได้ละ ต่อไปได้ละกำนี้ ก็จบปสี่ไปสอนปริญญาตรี เนี่ยอ่านได้ยัง แต่ขอโทษครับถ้าใครได้กรรมนี้ไปแล้วก็มันนึงแกนเนาะ ในแกนอยู่ในหัวอกหัวใจเพื่อนเลยจะบอกเอออันนี้เตือนแล้วนะ ว่าจะสอนลูกต้องสอนให้ดีแล้วไปเก่งเพราะเป็นคนดีแล้วจะเก่งเอง สอนเรื่องหูผิดชอบชั่วดี สอนเรื่องหูบุญสอนเรื่องหูบาป อันเนี้ยเป็นการสอนที่ง่ายที่สุดแต่เขาตั้งทั้งหลายมาใส่ใจ คิดว่าเกรดสี่พุ่นพระโทษมันจะอยู่เหนือฟ้า อันนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญแต่ไม่ใช่ทั้งหมด คุณธรรมจริยธรรม มารยาทสิ่งเหล่านี้กะ ที่จะต้องฟูมฟักเขา แต่อ่อนแต่อ่อน ไม้อ่อนมันดัดง่ายไม้แก่มันดัดยากใหญ่ขึ้นมาแล้วมันจะดัดกันยากดัดก็ดัดเอายามน้อยเหมือนแม่อุ้ยลอยดัดลูกดัดหลานทุกคน เพราะบ้านหลังนี้ใหญ่ไหมใหญ่ ถามว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ก็เกิดเพราะน้ำธรรมคำสอนที่แม่นะคอยให้ลูกให้หลานทุกคน ลูกทุกคนได้กำลังใจจากแม่นะจึงมีบ้านหลังนี้จึงมีครอบครัวที่ดี จึงมีทรัพย์สินสลิงคารบ่อดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยาก ก็เพราะน้ำธรรมของแม่ไม่ใช่กัน ที่สอนให้มีคุณธรรมสอนให้มีมารยาทสอนให้หูการอู้การจ๋า ไปลามาไหวมันมีหลายหลายอย่างที่เพิ่นสอน แล้วก็ทำให้ลูกทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต อันนี้ก็เพราะแม่สอน เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลายที่กำลังสอนลูกอยู่ ก็จงสอนให้ถูกที่ถูกตา จะได้ไม่ต้องมานั่ง เจ็บน้ำตาในทีหลัง นี่ฝาก เป็นข้อคิดให้กับบรรดาญาติโยมทุกท่าน ที่สุดแล้วความเป็นพ่อเป็นแม่ของคนเฮานั้น มีความหวังอยู่สามอย่าง ยามแก่เฒ่านั้นหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ยามป่วยไข้นั้นหวังเจ้าช่วยรักษา ยามเมื่อถึงวันตายวายชีวา หวังลูกยาช่วยปิดตายามสิ้นใจ นี่คือความหวัง เพราะฉะนั้นหน้าที่ของความเป็นลูกทุกคนจะต้องเนี่ยใดกะ จะต้องเร่งรีบทำมาหากินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็จำเป็น สิ่งที่ลูกจะต้องทำกะ เพื่อยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเก่า ดูแลและช่วยเหลือตัวเก่าได้แต่เอี้ยคือสิ่งที่พ่อแม่คาดหวัง อย่านอนตายตาลับปะลับอยู่ที่เนี้ย ลูกบางคนโอ้ บ่เอาอย่างสักอย่าง แล้วพอยามพ่อยามแม่จะต้องจากไปเนี่ยมันอะไรอาวรณ์เพราะเป็นห่วงว่าลูกจะอยู่ได้ก่อยามเมื่อแม่ไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนคาดหวังกับลูกญาติโยมจำไว้ คือจงดูแลตัวเอง มันบอกว่าท่ายืนที่สง่างามที่สุด คือท่ายืนที่ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง และได้หลักถึงวันนี้ มีการหลักมีงานหลักมีความรู้มีความสามารถเข้าสังคมได้ละกะ หาเงินหาทองได้หรือยังมีกำกึดหรือยังถ้ามันมีขจายไปเนี่ยตอนที่มันมีชีวิตอยู่เพื่อเพื่อได้ภูมิใจในตัวเฮาแต่เอี้ยญาติโยมท่านทั้งหลาย เปิ้นบ่ได้หวังเฮามาเลี้ยงมาอย่างก็เปิ้นหรอก เปิ้นอยู่ของเปิ้นได้ ของเฮาดูแลตัวเก่าให้มันกุ้มก่อนเถอะ ถ้าดูแลตัวเก่าบ่กุ้มก็บ่ต้องมาดูแลเปิ้นเปิ้นก็คงบ่เอาสุดท้ายเปิ้นก็ต้องมาหายห่วง เพื่อเข้าใจอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงขอฝากบรรดาญาติโยมสาธุชนนั้นเป็นที่รักไว้อย่างนี้ ที่สุดแล้ว ของพ่อกับแม่ ก็คือปรารถนาให้ลูกทุกคนนั้นได้เป็นคนดี ก็จะบอกว่ามีแล้วหมดคือทรัพย์มีแล้วดับคือวิญญาณ มีแล้วทรมานคือสังขารมีแล้วอยู่ยั่งยืนนานคือคุณงามและความดี นิมิตตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูกตเวทิตานี้เป็นเครื่องหมายของคนดี บุคคลใดหู้คุณพ่อคุณแม่ดูแลเอาใจใส่บุพการีของตนและไซ โบราณว่าตกน้ำก็ตึงมาไหลจะตกไฟก็ตึงมาไหม้อยู่กับคนคนก็ปรารถนาแม้นจะอยู่กับผี ผีก็รักษา อยู่กับเทวดาเทวดาก็คุ้มครอง ขอฝาก เป็นธรรมะบทสุดท้ายกับพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน
นิน เตตัง เชยาสังพันนาวิเศษจาห้องเหตุยังธรรมา ปาเกนังกาก็บังคมสมเร็จเสด็จ